สวัสดีจอร์จี้
จอร์จ
สวัสดีสวัสดีบอสจอร์จี
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คิดถึงจัง้เลยอ่ะ
ตอนนี้มีอะไรอยากจะรายงานบอสจอร์จี้มั่งผลประกอบการใด
เฮ้ยจอร์จ ก็ยังเครียดแต่มันเบาลงว่ะ
อ๋อเออเรียกอีกอย่างว่าชินพี่
<laughs> เป็นไปได้เป็นไปได้ว่าชินไปละ
ใช่ ใช่ใช่เฮ้ยแต่เท่าที่ผมส่องส่องดูผมว่าพี่ดีตรงที่ว่ามีแรง support คือเล่นก็เล่นไปด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นบวกกับบวกนะเออมันแล้วมันสนุกไปด้วยกันอันเนี้ยผมว่าแจ่ม
อืม
ๆ ใช
คือผมว่าผมโชคดีที่มีคนดูที่แบบพร้อมจะเข้าใจในคนดูปริมาณขนาดนั้นแล้วไม่เข้าใจผมด้วยผมว่าผมเฟลไปนานละ
่
ยิ่งเครียด
การที่แยมเล่นด้วยเนี่ยว่ามีผลมากเลย
ใช่ใช่พี่
มัน
อืม
ใช่
ไม่มีปัญหาในครอบครัวแล้ว ถ้ามึงหายไปวันหนึ่ง สิบสองสิบสาม ชั่วโมงโดยที่ไม่ได้ออกไปเลยเนี่ย
แล้วทุกวันน่ะ
ถ้าเจอคนไม่เข้าใจนี่ โอ้ย
มันเกิดจากตอนที่ก่อนที่จะเปิดเมืองเจ็ดโมงเช้าผมนั่งหน้าคอมแล้วก็แบบบางทีเสียงดังโวยวายมันไม่ใช่มันอย่างเงี้ยมัน
อืม
มันเครียดอ่ะ
อยู่อย่างเงี้ยเป็นเดือนนะจอร์จแล้วเมียเปิดประตูเข้ามาบอกเฮ้ยกินข้าวมั่งเฮ้ย
อือ ๆ
พักก่อนไหมเฮ้ยอะไรเงี้ยจน
อืม
อืม
บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมาเล่นด้วยตรงไหนที่พอจะช่วยได้ฉันจะช่วยเอง
อือๆ
<laughs>
เนี่ยพี่มันเป็นเป็นแบบพลังบวก
อือ ๆ ๆ
support ที่ดีมากๆเลยอะ
อืมแล้วแล้ว
ใช่ๆ ๆ
จริง
ใช่
ก็บวกกับ
มันช่วย
ใช่
โซเชียลแต่ละคนที่แบบพอเราเล่นเราอยู่อย่างเงี้ยพอเราขึ้นมาแบบบางวันที่เหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยคอมเมนต์แบบเฮ้ยเฮ้ยพี่ผมอยู่กับพี่ผมอยู่ข้างพี่อย่างเงี้ยแบบเอามามึงอยู่กูก็มามาสิ
แบ่งเบา
เอ
มาอย่างเงี้ย
อถือว่าร่วมด้วยช่วยกันสุดท้ายก็คือความสุขก็คืออยู่ที่คนดูเออ
ใช่แล้วก็ความสุขก็จะอยู่ที่เพื่อน ๆ รอบตัวจอร์จด้วย อย่างไอ้แฟะเนี่ย
<laughs>
เห็นมันแฮปปีมาก ไอ้โจเหวินแป๊ะเนี่ย
เจงเจง
<chuckles> โอ้โฮ คุณผมเองครับ ผมเองครับเนี่ยผมไม่เคยเห็นมันห่างผู้หญิงเลยในเมือง
คนแค่
เอาจริง ๆ มันเดิ
<laughs>
นอ้อล้อมีความสุขมาก
character ชัดเจน
แต่ถ้าเสียงแหบนี่คือพี่แหบใช่ไหมคือพี่เองพี่เอง
ใช่ๆไอ้ไอ้เจง เออ พี่เอง
อ่าพี่เอง
ผมเองครับ ผมเองครับ
ไอ้ตัวนั้นถนัดตัวนั้นถนัด
เขา happy กันใช่ไหมจอร์จเขา
character
happy กันไหม
อุ้ยเพื่อนเพื่อนผมนี่
ทำงาน
happy เลย happy เลย
<laughs>
ไอ้แฟะ
ผมจะคอยส่องอยู่ตลอดบางครั้งถ่ายงานลูกค้าเว้ยพี่จ๊อบเขาก็จะแบบนั่งดูสคริปต์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเขาก็จะมาจริงจังแล้วบีบรวมบีบรวมบีบเสร็จอ่ะไปทุกคนก็ไปถ่ายพี่จ๊อบเขาก็นั่งเช็คสคริปต์อยู่ข้างหลังสักพักเว้ยไอ้เราก็ถ่ายอยู่ในกล้องเว้ยหันไปเหลือบเห็นเห็นนั่งขำคิกๆอยู่คนเดียวเฮ้ยสคริปต์แม่งขำอะไรวะ
เออ อืม
อ่า
อ๋อส่องไปดูเขากำลังส่องสาวอยู่สาวเล่น
ทำอะไรอ่ะ
<chuckles>
ไลฟ์ทวิตอยู่
<laughs>
ไอ้จ๊อบนี่ของจริง แบบ
คุณจำได้เขาใส่นี้เหรอ
มันเป็นจังหวะที่มันเหมือนกับมันเพิ่งจูนเกมติดอ่ะคือจริงๆอ่ะผมอ่ะชวนไอ้จ๊อบเล่นนานมากแล้วนะตั้งแต่
อ่า
อืม
สมัยก่อนสร้างประเทศอีกชวนเล่นชวนเล่นแบบเออแบบมันมานั่งทำอะไรขำๆกันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะตอนนั้นมันก็ลองแล้วเหมือนกับว่ามันยังจูนไม่ค่อยติดแต่ว่าตอนเนี้ยมันจูนติดแล้วมันเริ่มเล่นเป็นเว้ยคือถ้าเกิดแบบวันไหนถ่ายงานออฟฟิศแล้วเจอกันอ่ะบางครั้งบทสนทนามัน
อืม
drop drop ลงนิ่งๆเงียบๆอย่างเงี้ย
อืม
จะเห็นเหมือนกับไอ้จ๊อบมันดูแบบไม่มีกระจิกกระใจในวันต่อวันเว้ยเหมือน
เอาแล้ว
เหมือนโฟกัสไปอยู่แต่กลางคืนแล้ว
มีผลกับชีวิตประจำวันแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่วันวันเริ่มลอยแล้ว <laughs> คิดว่าคืนนี้ทำอะไรวะ
โลกเสมือนมันน่ากลัวนะ
ใช่
ข นาดเราเออ
roleplay roleplay นี่แหละ roleplay
เราก็เล่นเกมมา เรายังเข้า รู้ เข้าใจอารมณ์เลย อ๋อ ถ้าคนแม่งอินแม่งไปแน่ แม่ง ไปแน่อืม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาบอกโจเวิร์นแฟอยู่คาสิโนทั้งคืนครับพี่วิเคราะห์ไพ่อยู่
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss